Machine Learning เป็น field ที่หลายๆ คนกลัว Math มันซับซ้อน step มันยุ่งยาก และหลายๆ คนไม่กล้ากระโดดเข้ามาเขียนโค้ด แต่เขาไม่รู้ว่า step มันง่ายมาก step ที่จะโชว์ในวิดีโอนี้ทั้งหมดมี 4 step ซึ่งจะเป็นการเขียนโค้ดใน Python ไม่กี่บรรทัดใน Jupyter Notebook หากเราเข้าใจ 4 step นี้แล้ว สามารถนำไป apply กับ Machine Learning Problem อย่างอื่นอย่างง่ายได้ step มีทั้งหมด 4 step 1. Data Acquisition 2. EDA 3. Data Preparation และ 4. Modeling and Evaluation ถึงแม้ step จะมีแค่ 4 step แต่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังทำผิด โดยส่วนมากจะเป็นการ cheat step 3 Pre-processing เราจะ start ที่ step 1 Data Acquisition ก่อนที่เราจะเริ่มทำโมเดลเนี่ย เราจะต้อง import package สำคัญ และโหลด Data เข้ามาใน environment ของเรา แพ็กเกจที่เราจะใช้ในคร่าวๆในคราวนี้นะครับ มันก็จะมี sklearn numpy และ pandas และ dataset ของเราที่จะใช้ก็คือ Boston Housing Data โดยจะใช้คำสั่ง load Boston ข้อมูลทั้งหมดจะมี 506 row 14 คอลัมน์ โดย y หรือ target variable ของเราที่เราจะ predict ก็คือ MEDV median house price และ x หรือฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะมีทั้งหมด 13 ฟีเจอร์ การดู look at the data จะเป็นการดูเบื้องต้นว่า data type เราเป็นแบบไหน มี missing value ไหม และ data เรามี behavior เป็นยังไง data type เป็นแบบไหน มี missing value ไหม เราสามารถใช้คำสั่งชื่อว่า df.info จากรูปเราจะเห็นได้ว่าฟีเจอร์ของเราเป็น float 64 ทั้งหมด และ MEDV ของเราจะเป็น y และมี data type เป็น float ไม่มี missing value เลย ยกเว้นเจ้าตัว pt ratio ที่เราเพิ่งใส่ไป จะทำการดู rows แรก ๆ ด้วย df.head ดู statistic เบื้องต้นด้วย df.describe ซึ่งจะมีจำนวน row mean SD ของ dataset ของเรา เนื่องจาก MEDV เป็น numeric data เราจะ form problem ของเราเป็น regression problem และผมจะใช้ RMSE เป็น evaluation metric ของเจ้าตัวโมเดลของเรา เราอ่ะจะไม่ยุ่งกับ test set ไปอีกนาน เป้าหมายของเราคือสร้างโมเดลให้ generalize ที่สุด โดยพยายามไม่ให้มีข้อมูลจาก test set รั่วเข้ามาใน analysis หรือการสร้างโมเดล การ cheat ใน Recipe for Machine Learning การ cheat เนี่ยในที่นี้เราหมายความว่าเรานำข้อมูลบางส่วนจาก test dataset มาในการสร้างโมเดลของเรา ซึ่งโมเดลของเราเนี่ยอาจจะเป็นทั้ง parameter mean imputation standard scaler เจ้าตัว ML โมเดลเราเอง ตัวอย่างของเรานะครับ การที่เรานำทั้ง whole dataset เนี่ยมาสร้างเจ้าตัว scaler model ซึ่งการทำอย่างเงี้ยครับก็คือเราจะ incorporate เจ้าตัว test dataset เข้ามาในการสร้างเจ้าตัว scaler model ของเราด้วย เราใช้คำสั่ง train test split ของ sklearn นะครับ หลังจาก split แล้ว เราก็เช็คว่าข้อมูลของเรามี dimension แบบไหน โดยใช้คำสั่ง .shape Step 2 EDA หลักๆ คือเราจะ explore relationship และ distribution ของแต่ละตัวทั้ง x และ y โดยคำสั่ง sns.pairplot จากแพ็กเกจ seaborn สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้เลย แต่ถ้าหากเรามีฟีเจอร์เยอะขึ้น การดู pair plot ยากขึ้น เราก็สามารถใช้โค้ดจากแพ็กเกจ matplotlib plt.scatter และเราใช้ for loop เพื่อ loop scatter plot ทุกคอลัมน์ในฟีเจอร์ของเรา และ target y ของเรา ซึ่งพอเรา loop แล้วเนี่ย เราจะเห็น relationship คร่าวๆ ของทุกฟีเจอร์และ y หากเราอยากดู plot รายตัวให้ดู histogram plot โดยใช้คำสั่ง plt.hist แล้ว loop ทุกฟีเจอร์ loop plot histogram ออกมา ในตัวอย่างในที่นี้ RM distribution ค่อนข้างสวย age มี left skew เราอยากจะ plot histogram ของ y บ้าง คำสั่งเดียวกันเลย plt.hist distribution ของ y เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ correlation plot เนี่ยคือการดู linear correlation ระหว่างฟีเจอร์ทุกตัวและ y ของเราคร่าวๆ positive correlation RM กับ MEDV negative correlation LStat และ MEDV หากฟีเจอร์ไหนมี correlation กันเอง เช่น age และ NOx จะบอกเราได้ว่าโมเดลที่เรากำลังจะสร้างมีโอกาสเกิดปัญหา overfitting และ multicollinearity สรุปนะครับ จาก EDA LStat และ RM มี relationship กับ MEDV มากที่สุด MEDV distribute ค่อนข้างสวย CRIM dist LStat ข้อมูลค่อนข้างเบ้ขวา และ unit ของแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากัน เช่น บางตัวอยู่ระหว่าง0ถึง10 บางตัวเนี่ยเป็น100เลย ดังนั้นเราจะแก้ด้วยการใช้ scaler Step 3 Data Preparation PT ratio เนี่ยมันมี missing value อยู่ Common mistake เนี่ยหากเรา impute ด้วย mean หรือ median จาก dataset ทั้งหมด เช่น การ impute ก่อน fit data train test แบบเนี้ยผิดนะครับ เพราะเรานำข้อมูลจาก test ในบางส่วนมาคิดพารามิเตอร์ ในครั้งนี้เราจะใช้ median ในการ impute เราจะใช้คำสั่ง simple imputer จาก sklearn.impute โดยการ impute เป็น median ก็ใช้ strategy เท่ากับ median เป็น argument เราจะ fit ตัว imputer แค่ xtrain และ transform imputer ทั้ง xtrain และ xtest หลังจากเรา impute แล้วเนี่ย เราเช็ค missing value อีกที เราไม่มี missing value แล้ว เราดูการ transformation ดูว่าเป็น numeric data ไหม เป็น non-linearity ไหม มี unit difference หรือเปล่า ข้อมูล skew หรือเปล่า จากการ observe ใน EDA ผมเห็นว่ามี 3 คอลัมน์เนี่ย มันเป็น right skew ดังนั้นผม take log เพื่อแก้ right skew และก็ใช้ scaler เพื่อแก้คอลัมน์ที่ unit ไม่ใกล้กัน ในที่นี้ผมใช้ standard scaler เพื่อปรับทุกข้อมูลให้มี mean เท่ากับ 0 และ variance เท่ากับ 1 สร้าง standard scaler model จาก sklearn.preprocessing โมเดลของเราเนี่ย scaler model fit แค่ train เท่านั้น แล้วไป transform train และ test สเต็ปสุดท้าย model and evaluation เราเริ่มด้วยการ create baseline model แล้วเลือกโมเดลตาม hypothesis fit model evaluate model และทำ error analysis baseline model ของเราเนี่ย มันจะเป็นอะไรง่ายๆ เช่น average เพื่อเทียบ prediction กันโมเดลของเรากับ baseline มันมี improvement กันเยอะไหม เราใช้เจ้าตัว np.average ในที่นี้ผมเลือกใช้แค่ linear regression เป็น machine learning model ของเรา สร้างโมเดลจากเจ้าตัว linear regression คำสั่ง fit แค่ training dataset และนำไป predict ทั้ง train และ test หลังจากสร้างโมเดลแล้วเนี่ย เรานำไป measure performance ในเคสเนี้ยเราทำ regression ใช่ไหม เราจะหา root mean square error evaluate โมเดลของเรา ซึ่งมันยิ่งน้อยยิ่งดี โดยเราจะใช้คำสั่ง mean square error นะครับ แล้วนำไปหา square root เพื่อเทียบ y prediction และ y actual ซึ่งผลที่ได้เนี่ย เจ้าตัว linear regression เราอะดีกว่าทั้ง baseline ใน in sample และ out of sample เลย ถ้าหากเราจะ improve เจ้าตัวโมเดลเราเนี่ยแบบไม่ต้อง tune เราสามารถทำได้โดย error analysis โดยเราดูคร่าวๆว่าเรา predict ผิดตรงไหน เราลอง plot graph error กับ feature โดย error คือผลต่างระหว่าง y train และ y train prediction จาก plot เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า error ตรงกลางเป็นลบ และเป็นข้างๆเนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่ แสดงว่า RM เนี่ยมันมี polynomial relationship กับเจ้าตัว MEDV ของเรา ดังนั้นเนี่ยผมลองใส่ RM ยกกำลัง2และยกกำลัง3เข้าไป เพื่อทำโมเดล linear regression ใหม่ แล้วนำไปทำโมเดล linear regression แล้ว evaluate ซึ่งโมเดลใหม่ของเราเนี่ยสามารถลดได้ทั้ง RMSE ทั้ง in sample และ out of sample เลยนะครับ ในครั้งหน้า Recipe of ML ของเราจะ include การ tune model และ validation set เข้ามาด้วยนะครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Facebook Page QuantStory และ Subscribe YouTube QuantStory ไทยด้วยนะครับ บ๊ายบาย